One two three go มาเร็วๆเลย โอ้โห ตามไปดูสิ ว่าถึงไหนหายไปเลย ไกลมากตรงนี้เลยครับ ขากลับนะครับ one two three go โอ้โห ไวจริงๆแรงมากเลย ตามไปดูซิอยู่ถึงไหน ไกลมากกล้องมองไม่เห็นเลย นี่นะดูสิ โอ้โห เดี๋ยวก่อน คุยกันก่อนนะ น้องชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องมะนีค่ะ
น้องมณี4 เมษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ครูตามชื่ออะไรสิริตานนท์
โอเคแล้วน้องมณีชื่อจริงอะไรชื่อจะละนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะละนานามสกุลอะไร นามจะละนานามสกุลอะไรจะละนาอะไร
ไม่รู้
จะละนาพิมพาใช่ไหม
จ๋ามา
โอเค บายบายสิ โอเค